นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โยเวกตัญญูกตเวทิทีโร กัลยาณมิตโตทันหะภัตติจะโหติ ทุกขิตัสสะสกจะกโรติกิจจัง ตถาวิทังสัพปุริสังวทันติ ติณบัดนี้ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในสัพปุริสกถา ว่าด้วยเรื่องสัตบุรุษในทางพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีอนุโมทนากุศลบุญญราศี ในส่วนทักษิณานุปทานกิจอุทิศไปให้แก่คุณโยมแม่เจียมจิต ไหลงามผู้วายชน โดยมีคณะท่านเจ้าภาพ อันประกอบไปด้วยครอบครัวไหลงามพร้อมลูกหลาน ได้ร่วมกันจัดงานบำเพ็ญกุศลศพขึ้นในคราวครั้งนี้ และในโอกาสบัดนี้ ในสถานที่แห่งนี้ ได้รับเกียรติได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่ง จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ พระอุปัชฌาย์เจ้าวาดวัดหัวกระบือผู้เป็นครูบาอาจารย์ผู้เป็นปูชนียบุคคล ในสถานที่แห่งนี้ <coughs> ซึ่งพระเดชพระคุณได้สละเวลาอันมีค่า ได้เมตตาแก่ศิษยานุศิษย์ ก็คือคุณครอบครัวไหลงาม ได้เดินทางลงมาเป็นประธานในค่ำคืนวันนี้ พร้อมทั้งผู้เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ในค่ำคืนวันนี้ ก็ยังได้รับเกียรติจากท่านสก.สารัตน์ม่วงศิริสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตบางขุนเทียน ได้รับเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนวันนี้ด้วย ดังนั้นคณะท่านเจ้าภาพอันประกอบไปด้วยครอบครัวไหลงาม ถือว่าได้รับเกียรติได้รับความเมตตาธรรมได้รับ แรงกายแรงใจอย่างสูงยิ่ง จากทั้งประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งจากบุคคล ผู้มีเกียรติที่เป็นไปในฝ่ายฆราวาสญาติโยม ตลอดจนถึงญาติโยมผู้มีเกียรติทั้งหลายในที่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญเป็นผู้ที่จะส่ง แรงกายแรงใจเป็นอย่างดี สนับสนุนให้ ครอบครัวไหลงาม ได้ผ่านวิกฤตการณ์ในโอกาสนี้ เป็นธรรมดาว่าชีวิต ต้องมีเกิด มีเกิดย่อมมีแก่ มีแก่ย่อมมีเจ็บ มีเจ็บก็มีตาย มีตายก็คือมีความพลัดพรากจากกัน ครอบครัวไหลงามลูกหลานได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป ในที่นี้ได้แก่คุณโยมแม่เจียมจิตไหลงาม เมื่อสักครู่ได้ทราบ จากลูกหลานว่า คุณแม่ จากไป ไม่ได้จากไปด้วยความลำบากใดๆ ท่านจากไปอุปมาเหมือนกับเรื่องในพุทธกาล ไม่ว่าจะเป็นราชเทพธิดาหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในพุทธกาลการจากไปของผู้มีบุญ เวลาจะจากไปแล้ว ท่านบอกว่า เสมือนหนึ่งหลับแล้วตื่น คุณโยมผู้เป็นลูกหลานบอกว่า คุณแม่หลับทานข้าวแล้วก็บอกให้คุณแม่นั้นนอนพัก นอนพักก็เป็นราวกับว่าหลับไป แต่หลับไปไม่ได้ตื่น ในภพนี้ หลับเป็นราวกับว่าหลับไปแล้วตื่น ไปตื่นอีกทีในเทวโลก อันนี้ถ้าเป็นเรื่องในสมัยพุทธกาล ดังนั้นบุคคลที่ได้ สั่งสมบุญเอาไว้ ดังพระบาลีที่บอกว่าสุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญจะนำสุขมาให้ บุคคลที่สั่งสมบุญเอาไว้ เวลาจากไปแล้วจะเป็นประดุจดังหลับแล้วตื่น แต่ตื่นนี่ไปตื่นบนเทวโลก ไปตื่นในโลกหน้าที่เป็นสุคติมีโลกสวรรค์เป็นต้น ดังนั้นแต่ว่าถึงแม้ท่านจะไปเกิดใน ภพภูมิที่เป็นสุคติแล้วหรือไม่ก็ตาม แต่ลูกหลานก็ยังได้ทำตามหน้าที่ หน้าที่ก็คือการนำร่างอันได้วิญญาณของท่านมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วก็ได้ความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ เจ้าวาดวัดหัวกระบือท่านเมตตาให้ความอนุเคราะห์ทุกประการ และการบำเพ็ญกุศลนี้ก็เป็นไปตามประเพณี โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาและการสวดพระอภิธรรม7คัมภีร์ อภิธรรมธรรมยิ่งสิ่งสุดท้าย สงสาธยายหมายสำริดอิทธผล แด่คุณแม่เจียมจิตไหลงามผู้วายชน รับกุศลผลอภิธรรมนำสุขใจ คุณแม่จากไป นำความเศร้าโศกเสียใจมาให้ลูกหลาน แต่ในการบำเพ็ญกุศลอย่างดีที่สุดแล้วเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ในความสูญเสีย ก็ยังเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สุขใจ ก็คือความร่วมกายร่วมใจร่วมแรงร่วมใจของลูกหลาน การให้ความเมตตาธรรมอย่างสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานสงฆ์ ตลอดจนถึงพระสงฆ์วัดหัวกระบือและพระสงฆ์วัดบัวผัน ก็เวียนกันมาร่วมงานเป็นประจำทุกวัน ตลอดจนถึงญาติโยมผู้มีเกียรติในที่นี้ทุกท่าน บางท่านอาจจะมองว่า เรานี้เป็นคนคนหนึ่ง ไม่ได้คนมีคนสูงส่งไม่ได้มีหน้ามีตา คงไม่ได้สำคัญอะไร แต่อยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบว่า ไม่ว่าใครก็สำคัญต่อคณะท่านเจ้าภาพทั้งนั้น มาให้เห็นหน้าไม่ต้องควักซองยังสำคัญ ถ้าซักควักซองด้วยยิ่งสำคัญไปใหญ่ ดังนั้นใครก็ตามที่มาให้กำลังใจในยามนี้ ในยามจนในยามเจ็บในยามจาก สำคัญทั้งนั้น ดังนั้นในวันนี้ญาติโยมทั้งหลาย จึงถือว่าเป็นแขกผู้มีเกียรติคนสำคัญของคณะท่านเจ้าภาพ และในวันนี้พระธรรมเทศนาที่จะยกอธิบายในส่วนของ สัปปุริสบุรุษก็คือสัตบุรุษนั้น ก็คือต้องประกอบไปด้วยคุณธรรมสำคัญ คุณธรรมสำคัญนั้นก็คือความกตัญญู กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนักนี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วนตอบแทนคุณท่านให้งามตามสมควรคนดีล้วนใจมั่นกตัญญู กตัญญู คือความรู้คุณกตเวทีคือการตอบแทนคุณท่าน ดังนั้นบุคคลผู้จะเป็นสัตบุรุษคุณธรรมอย่างหนึ่งก็คือที่ต้องมีก็คือความกตัญญูกตเวที กตัญญูต่ออะไรบ้าง กตัญญูต่อวัตถุสถาน กตัญญูต่องานของตน กตัญญูต่อบุคคล และกตัญญูต่อตนเอง กตัญญูต่อวัตถุสถานหมายถึงรู้คุณค่ารู้ราคาของวัตถุสิ่งของที่เราใช้ โทรศัพท์หรือสิ่งของเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆ แก้วแหวนเงินทองเราก็รู้คุณค่าเราก็รู้ราคาแล้วก็ดูแลรักษาเป็นอย่างดี กตัญญูต่อสถานที่ที่เราอยู่อาศัย ยกตัวอย่างเช่นเรามาใช้ศาลาบำเพ็ญกุศลศาลาบุญสุขหนึ่งแห่งนี้ เราก็จะเห็นคุณค่าบางคนก็ช่วยทำความสะอาดถ้าเป็นธรรมเนียมตามวัดต่างๆก็ถึงแม้เราจะไม่ได้ทำความสะอาดแต่เราก็บำรุงสถานที่ด้วยปัจจัยหรืออะไรต่างๆอย่างนี้เรียกว่าเรานั้นรู้คุณต่อวัตถุสถานไม่ว่าจะเป็นการช่วยกันถูช่วยกันเก็บขยะไม่ว่าจะเป็นการถวายปัจจัยบำรุงสถานที่ อย่างนี้ ชื่อว่ารู้คุณต่อวัตถุสถานโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้สิ่งของใช้สถานที่อย่างทนุถนอม อย่างนี้เป็นต้นชื่อว่ากตัญญูต่อวัตถุสถาน กตัญญูต่องานของตนเรานั้นมีหน้าที่กันทั้งนั้น แต่หลวงตาแพรเยื่อไม้ท่านบอกว่า ไม่ว่าเรามีหน้าที่ อะไรก็ตาม สุดท้ายเราก็ต้องละต้องวางต้องถอดบทบาทหน้าที่นั้นอยู่ดี เหมือนกับคุณแม่ ที่จากไป ครั้งที่ท่านอยู่ท่านก็มีหน้าที่เป็นแม่ดูแลลูกจนเติบใหญ่ แต่พอท่านจากไปท่านก็ยุติหน้าที่ยุติบทบาทความเป็นแม่ หลวงตาแพรเยื่อไม้ท่านประพันธ์ว่า โลกนี้คือโรงละครปวงนิกรเราท่านเกิดมา ต่างไร่รำทำทีท่าทำลีลาตามบทละคร บางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุขบางครั้งก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีร้างมีรักมีจากมีจรแต่พอจบละครชีวิตก็ต้องลา ไม่ว่าลาวันนี้ก็ลาวันหน้าไม่ลาวันไหนก็ต้องสักวันหนึ่งที่จะต้องลาจากกันไป แต่คนเราพอยังไม่ลานี้แหละต้องรู้หน้าที่ต้องกตัญญูรู้คุณต่องานของตน เป็นพระก็ต้องรู้หน้าที่ของพระ พระมีอะไรบ้าง1 2พระมีหน้าที่อะไรบ้าง1 2 3 4 5 7 8 9 10ต้องทราบต้องรู้มีหน้าที่รู้หน้าที่ทำหน้าที่จะมีศักดิ์ศรีทั้งทางโลกทั้งทางธรรม เป็นมีหน้าที่ประกอบ รับราชการหรือเป็นครูอาจารย์ก็ต้องทำหน้าที่ของตน มีหน้าที่รู้หน้าที่ทำหน้าที่ กตัญญูต่อบุคคลข้อนี้สำคัญยิ่ง กตัญญูต่อบุคคลนั้นมองไปถึงบุคคลผู้เป็นมารดาบิดาผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูอาจารย์เป็นหลัก และบุคคลที่มีคุณความดีต่อเราทั้งหมดก็ชื่อว่าก็ต้องกตัญญูรู้คุณ คนเรานั้นต้องอาศัยความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีคุณสูงสุดต่อลูกๆหนีไม่พ้นผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ผู้เป็นมารดาบิดา ดังปราชญ์ท่านประพันธ์ว่า อันพระคุณแม่พ่อมีต่อบุตร จะเปรียบดุจสิ่งใดก็ไม่สม สุดจะสรรพรรณนาด้วยคารมเอกอุดมเหลือตราคุณานันท์ คนที่มีคุณสูงสุดต่อชีวิตมนุษย์ทุกคนหนีไม่พ้นผู้เป็นมารดาบิดา ดังนั้นคนจากไปเป็นมารดาเป็นธรรมดาว่าลูกหลาน ย่อมเศร้าโศกเสียใจอาลัยรักมากเป็นธรรมดา แต่อย่างน้อยได้กำลังจิตกำลังใจจากคณะท่านเจ้าภาพพร้อมทั้งพระสงฆ์ทั้งหลายอันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลย์พัฒนกิจเป็นประธาน ท่านให้ความเมตตาให้กำลังใจทำให้ลูกหลานนั้น มีกำลังใจต่อสู้ผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปได้ ด้วยดี ดังนั้นคนเหล่านี้หนีไม่พ้นการดูแลเอาใจใส่บุคคลผู้เป็นที่รักบุคคลผู้เป็นพระคุณ ถ้าหากว่าไม่ดูแลไม่รักไม่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ก็ไม่รู้จะดูแลใครก็ไม่รู้จะรักใคร และถ้าหากว่าไม่ดูแลเอาใจใส่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นมารดาบิดาแล้ว สักวันหนึ่งพอท่านจากไปเราจะต้องเสียใจอย่างแน่นอน เหมือนกับเรื่องราวของเมืองเมืองหนึ่ง เจ้าเมืองนี้สอนแปลกๆสอนให้คนไม่กตัญญูรู้คุณสอนว่าพ่อแม่ไม่มีคุณ พอพ่อแม่แก่แล้วให้เอาไม่ได้ให้เอาไปฝัง แต่พอพ่อแม่แก่เมื่อไหร่ อายุ60 ปีถือว่าหมดประโยชน์ทำคุณต่อประเทศชาติไม่ได้ ให้เอาไปขังอยู่บนภูเขาสูงแห่งหนึ่ง ทุกคนสั่งออกเป็นกฎหมายเป็นกฎหมายที่แย่ที่สุดในโลกนี้ เอาไปอยู่บนเขาใครก็ตามเป็นพ่อเป็นแม่หรืออะไรก็ตาม ให้ถ้าหากว่ามีอายุครบ60 ปีบริบูรณ์เมื่อไหร่ ต้องเอาไปอยู่บนเขาเพราะว่าไม่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติสิ้นเปลือง เป็นกฎที่แย่ที่สุด มีชายหนุ่มคนหนึ่ง คุณก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ แต่คุณพ่อนี้เสียชีวิตไปก่อนอยู่กับคุณแม่จนเติบใหญ่ พอคุณแม่ใกล้อายุ60 ปี ก็เกิดเครียดนอนไม่หลับเพราะว่ารู้ว่าต้องนำ คุณแม่นั้นน่ะไปอยู่บนเขาไปทิ้งไว้บนเขายากที่จะทำใจได้ลูกคนหนึ่งแต่บางคนเขาทำได้ แม่บอกว่า ไอ้หนู ไม่เราไม่ต้องไปกังวล หนูเห็นบ้านนู้นไหมบ้านนั้นไหมเขาก็ไปอย่างนี้หมดทุกบ้านนั่นแหละ หนูไม่ต้องกลัวแม่ ให้พาแม่ไปอยู่บนเขาเถอะแม่จะได้ทำใจจะได้ไม่จากกันวันนี้ไม่จากกันวันนี้ก็ต้องจากกันวันหน้าเราอย่าขัดต่อกฎหมายบ้านเมือง ผู้ชายหนุ่มคนนั้นได้ฟังดังนั้นก็ร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ แต่ก็ขัดใจแม่ไม่ได้จึงพาแม่ขึ้นสู่ภูเขา สูงที่เป็นที่คุมขังคนมีอายุมาก ก็พาแม่ขึ้นไป ไปเลือกหาที่ให้แม่อยู่ไปจับจองที่ให้แม่อยู่ตรงนั้นไม่เอานะแม่ตรงนั้นมันมีเชื้อรามันชื้นตรงนั้นไม่มีร่มตรงก็หา ทางเดินไปทางนั้นทีทางนี้ทีจนหาทางได้ครึ่งค่อนวันจนหาที่อยู่ให้แม่ได้ ก็วางแม่ของตัวเองเอาไว้ใต้ร่มไม้ใหญ่ แล้วก็คอยหาพลาผลไม้ให้แม่ แล้วก็บอกลาแม่ แม่บอกว่า มืดค่ำแล้วเจ้าจงรีบกลับไปปล่อยแม่ไว้อย่างนี้แหละแม่เดี๋ยวก็ตายแล้ว แต่พอจะกลับเท่านั้นลูกก็ร้องห่มร้องไห้ไม่ยอมกลับ สุดท้ายแม่ไล่กลับแล้วก็ก่อนจะไล่กลับบอกลูกว่า เจ้าเนี่ย พาแม่มาเนี่ยแม่กลัวจะหลงทางกลัวจะกลับบ้านไม่ได้ตายอยู่บนเขาพร้อมกับแม่ เจ้ากลับไปจงไปดูตามทางนะถ้าเห็นกิ่งไม้ที่แม่วางไว้ตามจุดต่างๆนั่นแหละเจ้าจงเดินไปตามทางแล้วเจ้าจะกลับบ้านได้ หัวอกของคนเป็นแม่แม้จะตายอยู่แล้วยังคิดถึงอนาคตของลูก แม่ก็บอกให้ลูกกลับไปตามทางลูกได้ฟังดังนั้นโอ้แม่ ขนาดจะตายอยู่แล้วยังเป็นห่วงเป็นใยลูก เป็นห่วงชีวิตของลูกไม่ห่วงชีวิตตนเองเลย ก็ร้องห่มร้องไห้สุดท้ายตัดสินใจ พาแม่ของตนหนีไปจากประเทศนั้นในที่สุด เรื่องนี้ทำให้รู้ว่า หัวใจของผู้เป็นมารดาบิดานั้นไม่เคยคิดถึงตัวเองเลย คิดถึงแต่ลูกเท่านั้น ดังนั้นผู้เป็นลูก ถ้าหากว่าพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ต้องดูแลเอาใจใส่ให้มากที่สุด แล้วถ้าไม่ดูแลเอาใจใส่สักวันหนึ่งเขาจากไปจะเสียใจในทันที แล้วก็ไม่มีวันที่จะกลับคืนมาเลี้ยงดูได้อีก จนบางคนบอกว่าให้เลี้ยงดูพ่อแม่ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ ห่วงตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ หาข้าวหาปลาให้ท่านตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ไปหาให้กินตอนอยู่ในโลงศพ ดังนั้นบุคคลที่อยู่กับพ่อกับแม่ ก็ควรที่จะดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุด แล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้หวังอะไรจากลูกมากนัก พ่อแม่นั้น หวังกับลูกๆไม่กี่อย่าง ยามแก่เฒ่าหวังเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา ครั้นเมื่อถึงคราวล่วงลับดับชีวา หวังลูกช่วยปิดตาเมื่อสิ้นใจ ไม่หวังอะไรจากลูกๆมาก มีคำสุดท้ายที่บอกว่า หวังลูกช่วยปิดตาเมื่อสิ้นใจนี้แหละ ที่น่าจะพิจารณา คำว่าปิดตาเมื่อสิ้นใจ หมายความว่า คนที่อยู่ข้างหลัง ทำให้ แม่หมดห่วง หมดห่วงอะไรบ้าง ประการที่หนึ่ง ตั้งใจจัดงานบำเพ็ญกุศลด้วยความรักใคร่ด้วยความเอาใจใส่อย่างสุดความสามารถ ประการที่สอง รู้รักสามัคคีดูแลกันและกันประดุจดัง พ่อแม่ยังอยู่ ลูกก็ดูแลกันและกันหลานก็ช่วย พึ่งพาอาศัยกันได้ ดังนี้ก็จะทำให้ผู้เป็นมารดาบิดาหรือว่าพ่อกับแม่นั้นมีความสุขแล้วก็ชื่อว่าปิดตาเมื่อสิ้นใจไม่ใช่เอามือไปปิดตาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในงานบำเพ็ญกุศลศพครั้งนี้ ได้ทราบก่อนที่คุณโยมแม่เจียมจิตไหลงาม จะจากไปลูกๆหลานๆก็ดูแลเอาใจใส่คอยป้อนข้าวคอยหาข้าวปลาอาหารอย่างเต็มที่ อย่างนี้ก็ชื่อว่าปิดตาเมื่อสิ้นใจยามแก่เฒ่า หวังเจ้าเฝ้ารับใช้ยามป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษาครั้นเมื่อถึงคราวล่วงลับดับชีวาหวังลูกช่วยปิดตาเมื่อสิ้นใจ ทำให้ผู้เป็นมารดาหรือเป็นแม่นั้นสมหวัง อานิสงส์การทำให้พ่อแม่สมหวังเราก็จะเป็นผู้สมหวังตลอดชีวิต ดังนั้น ก็เป็นที่น่าอนุโมทนากับคณะท่านเจ้าภาพผู้เป็นลูกหลานที่ได้ดูแลเอาใจใส่ผู้วายชนเป็นอย่างดีจนสิริอายุได้ 92 ปี เป็นรัตตัญญูบุคคล และในวันนี้ได้รับเกียรติ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ พระอุปัชฌาย์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเดินทางมาเป็นประธานในการบำเพ็ญกุศลในค่ำคืนวันนี้ด้วย ถือว่าคณะท่านเจ้าภาพนั้นได้มีกัลยาณมิตรชั้นยอด และฝ่ายฆราวาสก็ได้ทางท่านสก.สารัตน์ม่วงสิริเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ส่งผู้แทนมาในวันนี้ ถือว่าได้กัลยาณมิตร และประการต่อมา คณะท่านเจ้าภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกๆของคุณแม่เจียมจิตไหลงาม พอช่วงที่ไม่ได้ดูแลแม่ บางทีก็มาช่วยงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ มาช่วยงานวัดมาช่วยงานสังคม ทำให้เป็นที่สังเกตได้ว่า ทั้งพระสงฆ์ก็ดี ทั้งชาววัด ทั้งศิษยานุศิษย์วัด คณะกรรมการวัดก็ดี ก็จะมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลทุกๆค่ำคืน อย่างนี้ชื่อว่า คณะท่านเจ้าภาพลูกๆได้ช่วยเหลือกิจพระศาสนาได้ช่วยเหลือกิจสังคม บุคคลผู้ที่กตัญญูกตเวที บุคคลผู้ที่มีกัลยาณมิตร บุคคลผู้ที่ได้ช่วยเหลือกิจสังคม เช่นนี้ชื่อว่าสัตบุรุษ ดังพระบาลีที่อาตมาภาพได้หยิบยกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นที่ว่า โยเวกตัญญูกตเวทิทีโรเป็นอาทิ แปลความว่า ผู้มีปรีชาใดเป็นคนกตัญญูกตเวทีหนึ่ง มีกัลยาณมิตรหนึ่ง ช่วยทำกิจของมิตรผู้ตกยากด้วยความเต็มใจหนึ่ง ท่านเรียกบุคคลนั้นแหละว่าเป็นสัตบุรุษ สัตบุรุษก็หมายถึงคนดีมีศีลธรรม ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายผู้เป็นคณะท่านเจ้าภาพก็ดี ผู้ที่มาร่วมงาน บำเพ็ญกุศลในค่ำคืนวันนี้ก็ดี ในทุกๆคืนก็ดี ถือว่าได้เป็นผู้กตัญญูกตเวที ได้เป็นผู้มีกัลยาณมิตร ได้ช่วยเหลือกิจสังคม ถ้าประกอบไปด้วย3อย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นคนดีศรีสังคม ก็ขออนุโมทนากับ กุศลศรัทธาของคณะท่านเจ้าภาพพร้อมทั้ง ญาติโยมผู้เป็นแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ ที่ได้ตั้งจิตน้อมใจบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอุทิศไปให้ แก่ผู้วายชนอาตมาภาพได้ใช้เวลาแสดงพระธรรมเทศนาคิดว่าพอสมควรแก่เวลา อุณณเตอุทกังวุฏฐังเมล็ดฝนที่หล่นลงจากฟากฟ้านภาอากาศ เวหาสมณฑลย่อมไหลล้นท้นลงสู่ที่ลุ่มฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังผลทานที่คณะท่านเจ้าภาพได้บำเพ็ญมาดีแล้วก็ย่อมไหลล้นท้นไป ทำให้สำเร็จแก่ผู้วายชนที่ได้ลาละจากโลกนี้ไปสู่สัมปรายภพ ทุกประการฉะนั้นอิมินากตาปุญเยนะด้วยอำนาจบุญกุศลสมภารในส่วนทักษิณานุปทานนี้ ที่คณะท่านเจ้าภาพได้ตั้งกัลยาณจิตแผ่อุทิศไปให้นั้นขอจงสำเร็จเป็นวิบากราศี อำนวยทิพยสุขสมบัติแด่คุณแม่เจียมจิตไหลงาม ผู้ที่ได้ล่วงลับดับชีพไปตามสมควรแก่คติวิสัยในสัมปรายภพ สมดังเจตนาปารภทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในสัพพุริสกถาตามการนิยมก็พอสมควรแก่เวลา ขอสมุยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
ปฏิจจสมุปปนนา โรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา
เรียกขึ้นมาต่อกันเทศเลย เรียกพี่ๆน้องๆขึ้นมาต่อกันเทศ
ปัญจ
เรียกพี่ๆน้องๆขึ้นมา
ขันธารูปขันโตเว